สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะอ่ะคลิปนี้นะหมอน้องจะมาทำในหัวข้อเขากับมือที่สามไปกันรอดไหมนะคะอ่ะเนาะเป็น random ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครถ้าสนใจจะมาตรวจดวงชะตานะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความรักการเงินการงานก็เข้ามาที่หมอน้องได้นะคะอ่ะโอเคเขากับมือที่สามจะไปกันรอดไหมขอไพ่แปดใบอืมนะคะ ขึ้นไพ่เดทขึ้นมาคิดว่าไม่น่าจะไปรอดนะอ่านะคะขอบอกเลยนะหลายคนอาจจะรู้สึกแบบโอ้ยฉันสะใจอะไรแบบนี้นะคะอืมตอนที่เขาไปจากคุณเนี่ยหมอน้องมองว่าเขาอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างนะคะอ่าหรือจะมีคนในความลับอะไรประมาณนี้นะอือฮึแล้วก็เหมือนคุณกับเขามีการปิดกั้นอะไรไปนะคะเขาอาจจะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเออในลักษณะแบบรักสามเศร้าอะไรแบบนี้ได้นะคะแล้วคนคนนี้ก็อาจจะเลือกอืมที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันดูรุนแรงเออป่าเถื่อนอะไรแบบนี้ใส่คุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นคำพูดหรืออะไรอะไรแบบนี้ก็ได้นะอืมแต่ในท้ายที่สุดแล้วหมอน้องก็มองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็จบจบลงนะคะเนื่องจากมันขึ้นไพ่ไพ่นี้เนาะอ่าไพ่นี้เป็นไพ่ของการจบนะคะไพ่เดทเนาะอืมเนื่องจากอืมสิบไม้เท้าอาจจะไม่ไหวก็ได้นะคะคือเขาไปกันไม่รอดนั่นเองเหนื่อยอ่าหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนสองคนไปกันไม่ได้เนาะอืมแล้วคุณเองก็จะได้รับรู้อ่าได้รับรู้ด้วยนะคะว่าเขามีการจบอะไรกันแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกสี่ใบสิไพ่สองเหรียญอืมในตอนนี้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับประมาณว่าเขาเองก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่หรอกนะเขาก็เหมือนไปไปมามาจริงๆก็อยากจะกลับมาหาคุณอยู่เหมือนกันนะคะอ่าแต่ตัวของเขาเองมันดื้อเองที่จะไปต่อความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งเนาะอ่าฮะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับขาดความรักไม่ได้อะเก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วยคือเขาก็ไม่อยากที่จะหยุดอยู่ที่ใครเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็รักตัวเองซะส่วนใหญ่เนาะอืมก็เนี่ยเก้าถ้วยเป็นไพ่ของคนที่มีความรักเผื่อแผ่หรือมีรักซ้อนอะไรแบบนี้นะคะอ่ะหมอน้องก็มองว่าเขาก็มีโอกาสที่จะไปไม่รอดนะแต่มันก็เหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็อาจจะไม่หยุดเจ้าชู้ก็ได้นะคะเขาก็อาจจะไปมีอื่นๆอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะเออแล้วก็เขาอยากวนกลับมาแต่ว่าก็ติดอีโก้นะคะอ่ะทีนี้ ไพ่สี่ดาบไพ่สามถ้วย ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่สิบดาบ คือคนคนนี้กับกับมือที่สามเนี่ยได้มีการเหมือน ก็วนๆกลับมาไปๆมาๆอะไรแบบนี้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็เหมือนกับเป็นความสัมพันธ์แบบ third party อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วก็เหมือนมีการดูกันแต่ในสุดท้ายก็หมอน้องก็มองว่าไพ่สิบดาบก็ไปกันไม่รอดนะความสัมพันธ์ดูล่อแร่แล้วก็เออเหมือนกับประมาณว่า อืมพยายามที่จะเก็บหรือพยายามแล้วอะที่จะเก็บรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แต่ว่าหมอน้องก็มองว่า อืมมันก็เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้จริงๆนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่าไปไม่รอดก็แล้วกันเพราะมันมีทั้งเดทแล้วก็ไพ่สิบดาบด้วยนะคะ อืม ส่วนเรื่องอ่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยหมอน้องก็มองคร่าวๆว่าเขาก็อาจจะพยายามที่อยากจะกลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะ เอาเขาไหมนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะมีพลังงานพฤษภกันมังกรนะกุมเมถุนตุลราศีเมษเด่นเมษสิงห์ธนูราศีพิจิกเด่นอ่ะแล้วก็กุมเมถุนตุลราศีมีนเด่นนะคะอ่ะ โอเค ใครอยากดูดวงส่วนตัวเลื่อนขวาเลยด้านบนเป็นโปรไฟล์หมอน้องบ้านเขียวมีสองบ้านนะคะอ่ะเนาะลอง ติดต่อเข้ามาถ้าอันใดอันหนึ่งไม่ได้ก็ลองอีกอันหนึ่งหรือถ้าไม่ได้เลยเข้ามาถามหมอน้องในข้อความในเนี้ยแหละเออในแอปพลิเคชันที่เราดูกันอยู่เนี้ยนะคะ ที ที TikTok นะอ่ะโอเคค่ะฝากกดติดตามนะกด save กดแชร์ให้หมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย